การให้ทานอันสูงสุดมีอานิสงส์มากมหาศาลชดใช้หนี้กรรมทุกชนิดในเรื่องของวัตถุทาน cover ได้หมด ฉะนั้นอธิษฐานเลยว่าใครก็ตามที่เราเคยไปล่วงละเมิดชีวิต เราล่วงล่วงละเมิดในทรัพย์ในบุคคลอันเป็นที่รักของเขามาในกี่ภพกี่ชาติท่านทั้งหลายจงได้มีส่วนบุญส่วนกุศลร่วมกับเราในวันนี้ที่ได้ฟังธรรมอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาทั้งเรื่องอริยสัจสี่และปฏิจจสมุปบาทบุญเกิดขึ้นมากมายเพียงใดขอท่านจงมีส่วนและจงโมทนาในบุญนั้นและจงให้อโหสิกรรมแก่กันและกันและจงให้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าในกรรมที่เคยล่วงเกินกันมาขอท่านทั้งหลายตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถามณีโชติรโส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมคันธานุภาเวนะปิฎกตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสเพเตโรคาสเพเตพยาสเพเตอันตรายาสเพเตอุปัทวาสเพเตทุนิมิตาสเพเตอวมังคลาวินัสสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยาสวัฏโกพลวัฏโกวันวัฏโกสุวัฏโกโหตุสัพพดาทุกขโรคาพยาเวราโสกาสตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปีนัสสันตุจเตชะสาชัยสิทธิธนังลาภังโสทิพยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิเจยสวาสตวสาจะอายุจะชีวสิทธิพระวันตุเตภวันตุสัพพมังครังระคันตุสัพพเดวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังครังระคันตุสัพพเดวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังครังระคันตุสัพพเดวตาสัพพสังขาริยสังขานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต สาธุสาธุสาธุ